ONE ลุมพินี หนึ่งสามหนึ่ง มาช้าแต่มานะจ๊ะ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับกับการวิเคราะห์มวย ONE และคลิปนี้เป็น ONE ลุมพินีที่หนึ่งสามหนึ่งนะฮะ ตอนแรกก็นึกว่าจะงดแล้วนะครับผมก็เพิ่งมาประกาศวันจันทร์ตอนเย็นนะครับว่าไม่ได้งดนะก็จัดตามความเหมาะสมละกันเขาว่ากันแบบนี้นะฮะและเช่นเดิมเช่นเคยครับผมก็จะเอาคู่มวยที่ผมชื่นชอบมาวิเคราะห์ให้กันฟังนะฮะเวลาน้อยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอพูดแบบไม่ยาวแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นวันธรรมดาติดงานด้วยก็เลยไม่ค่อยอยากทำวิเคราะห์มวยวันธรรมดาเพราะอย่างนี้แหละฮะไม่ค่อยมีเวลาจริงๆเพราะฉะนั้นจะมีคู่ไหนบ้างก็ไปรับชมรับฟังได้เลยครับ เริ่มที่คู่แรกนะครับรุสตัมยูนุซอฟพบกับเพชรสุขุมวิทต้อมทุ่งใหญ่เปลี่ยนสีเสื้อแล้วนะครับเพชรสุขุมวิทจากบอยบางนาเป็นต้อมทุ่งใหญ่นะฮะไม่รู้ว่าฝีมือก็จะเปลี่ยนไปด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าฟอร์มที่ผ่านมาของเพชรสุขุมวิทเนี่ยก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับหลังๆมาเนี่ยก็แพ้ซะเยอะเลยมีไฟท์ที่เจอกับ ซี วี ยู วิเตสเนี่ยสามารถเอาชนะ ที เค โอ ได้ก็นึกว่าจะกลับมาฟอร์มดีนะฮะหลังจากแพ้ติดต่อกันมาสี่ไฟท์นะก่อนหน้านั้นแต่ไฟท์ล่าสุดก็แพ้น็อกให้อัสลามจอนออติคอฟไปนะครับไปเป็นมวยแทนแต่ก็ไม่ได้ต่อยแย่นะครับในไฟท์นั้นก็ต่อยถือว่าดีเลยอาวุธนี่แลกเดือดเลยนะฮะแต่ว่าท้ายสุดครับไปโดนอาวุธอัสลามจอนเข้าไปความเร็วสู้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ลูกหนักและความหลากหลายของอาวุธเนี่ยสู้ได้นะครับแต่ระบบการป้องกันตัวของเพชรสุขุมวิทผมก็มองว่าก็ไม่ได้ดีอะไรครับโดนอาวุธคู่ต่อสู้ง่ายไปหน่อยส่วนคู่ต่อสู้ของเขาครับรุสตัมโทมาฮอกยูนูซอฟเจ้าหนูรัสเซียวัยสิบแปดปีซึ่งฟอร์มแรงมากๆนะฮะในรายการห้าไฟท์เนี่ยชนะติดต่อกันเลยนะครับไฟท์ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนดอนคิงโยธารักมวยไทยไปเป็นเด็กหนุ่มวัยสิบแปดที่มีความหลากหลายเหลือเกินนะครับหมัดเท้าเนี่ยออกได้ดีมากๆนะครับสาดแข้งต่อยหมัดหนึ่ง สอง สามยึกหลอกซ้ายต่อยขวาหมัดเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยทำได้ดีมากการยืนมวยนี่ก็ถือว่านิ่งเกินวัยมากๆนะครับมีความเป็นมวยสูงมากๆอาวุธอื่นๆพวกเข่าศอกนี่ก็มีเหมือนกันครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เน้นไปทางนั้นจะเน้นสาดแข้งต่อยหมัด step footwork มีความเร็วต่อยได้แม่นต่อยได้หนักนะครับอันตรายจริงๆเจ้าหนูคนนี้มีความฉลาดในการต่อยค่อนข้างสูงเลยไม่เข้ามวยมั่วซั่วนะครับผมดูดีมีอนาคตจริงๆแทบจะหาจุดอ่อนอะไรไม่ได้เลยนะครับณปัจจุบันนี้ก็ได้แค่รอดูพัฒนาการนั่นแหละครับเพราะว่ายังไม่ได้เต็มเวทดีนะเพิ่งสิบแปดปีเองและประสบการณ์ยังน้อยอยู่ขนาดประสบการณ์น้อยยังโหดขนาดนี้ครับถ้าประสบการณ์มากกว่านี้เนี่ยจะอันตรายขนาดไหนและคู่นี้ครับผมน่าจะมองไปเหมือนกันกับทุกๆคนแหละว่าผู้ชนะน่าจะเป็นรุสตัมยูนูซอฟนะฮะจุดที่มันต่างกันชัดเจนเลยเนี่ยสำหรับผมผมมองว่าเป็นเรื่องของความเร็วนะครับผมความเร็วในการเข้าทำเนี่ยคนละเรื่องเลยเพชรสุขุมวิทเนี่ยก็ช้าถือว่าช้านะครับผมกว่าจะออกอาวุธแต่ละทีและไม่ค่อยแม่นนะเท่าที่ผมดูมาเนี่ยไม่แม่นยำเท่าที่ควรเลยอาวุธถึงแม้ว่าจะมีลูกหนักมีหมัดเท้าเข่าศอกออกได้หมดแหละวงในก็ตีเข่าได้ฟันศอกได้ แต่มันไม่ทันกินครับ แล้วรุสตัมยูนูซอฟเนี่ยก็เร็วนะฮะ step footwork ดี มีหลอกล่อ การออกอาวุธก็ออกได้เร็วและออกได้แม่นซะด้วยนะครับ น่าจะเป็นงานยากของเพชรสุขุมวิทเลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าเพชรสุขุมวิทจะไม่มีรูชนะนะฮะ เพราะอย่างที่พูดไปไฟต์ล่าสุดที่ต่อยกับอัสลามจอนเนี่ยก็ถือว่าต่อยดีเลย ถึงแม้ว่าท้ายสุดจะแพ้น็อกไปนะ ไฟต์นี้ถ้าเพชรสุขุมวิทจะเอาชนะชัวร์เนี่ยผมมองว่าต้องเข้าวงในให้ได้ครับ เพราะว่าเกมวงในเนี่ยเป็นจุดอ่อนของมวยต่างชาติมากๆนะฮะ เท่าที่ดูมาหลายๆคนเลย สิบ คนเนี่ยจะมีสัก แปด คนนี่แหละที่วงในไม่ค่อยดีไม่ค่อยเป็น เขาจะไม่ค่อยเอาวงในกันเลยนะครับ ต่างชาติจะเน้นวงนอกเป็นหลักนะครับ ถ้าเพชรสุขุมวิทไปฝึกจุดนี้มาไปแก้เกมจุดนี้มาได้ ชิดวงในให้ได้ตีเข่าฟันศอกเนี่ยได้ลุ้นแน่นอน แต่ถ้าไปแลกหมัดกันวงนอกก็สู้ยากครับ ความเร็วมันคนละเรื่องจริงๆ เพราะฉะนั้นก็ต้องรอชมรอเชียร์กันนั่นแหละครับว่าแผนการชกของคู่นี้เนี่ยใครจะวางแผนมาดีกว่ากัน แต่ขอเลือกเชียร์ไปที่รุสตัมโทมาฮอคยูนูซอฟ หนุ่มรัสเซียวัย สิบแปด ปี มาแรงต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านกาบิเล่โมรามพบกับน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยนะครับ ไปกันที่กาบิเล่โมรามก่อนเลยนะครับ นักชกสาวบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เปิดตัวในรายการไปสองไฟต์นะ เป็นการแพ้หนึ่งชนะหนึ่งนะฮะ สไตล์การต่อยเนี่ยก็ถือว่าดูดีมีอนาคตเลยนะครับ อาวุธออกได้ต่อเนื่อง การออกหมัด หนึ่ง สอง สาม เนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับ เวลาที่เธอออกหมัดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เนี่ยจะมีตัดลำตัวขึ้นบน ตัดลำตัวขึ้นบนตลอดนะครับ ทำได้ดีมากๆ ส่วนวงในเนี่ยตีเข่าได้ค่อนข้างดีมากๆเลย จังหวะล็อกคอตีเข่านี่ถือว่าเหนียวเอาเรื่องเลยสำหรับกาเบรียเล่โมราม การยืนมวยเนี่ยก็ปักหลักแน่นดีนะครับผม ไม่มีถอยเหมือนกันออกอาวุธต่อเนื่อง ร่างกายกำลังสดกำลังแรงเลย การป้องกันตัวเนี่ยก็กาดยกสูงตลอดนะฮะ ก็แทบไม่มีอะไรให้ติเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าดูดีมากๆ ในสองไฟท์ที่ผ่านมาอาจจะไม่มีลูกศอกให้เห็นชัดเจนนักแหละ เพราะน่าจะไม่ใช่อาวุธที่กาเบเล่โมรามเนี่ยถนัดเท่าที่ควรนะ แต่ว่าการออกหมัด หนึ่ง สอง สาม ตัดลำตัวขึ้นบนเนี่ยทำได้ดีมากๆ ทำได้ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นก็รอชมกันครับว่าไฟท์ที่สามของกาเบเล่โมรามจะเป็นอย่างไรนะฮะ ข้ามมาทางด้านน้องฟ้าใสท็อปพีเคแสนชัยนักชกสาวไทยวัย ยี่สิบเก้า ปีนะครับ ฟอร์มสองไฟต์ล่าสุดเนี่ยแพ้รวดนะฮะน้องฟ้าใส ก่อนหน้านั้นสองไฟต์แรกเนี่ยก็ชนะรวดเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งนักชกหญิงที่ผมค่อนข้างชื่นชอบนะ ต่อยไปยิ้มไปตลอดเลย มีความเก๋ามีประสบการณ์อาวุธครบหลากหลาย หมัดเท้าเข่าศอกออกได้หมด จังหวะดักออกหมัดแม่นๆหนักๆเนี่ยก็มีให้เห็นเหมือนกัน และลูกศอกของน้องฟ้าใสเนี่ยผมว่าทำได้ดีทำได้คมเลยนะ ก็เรียกได้ว่าครบเครื่องครับน้องฟ้าใส อาวุธก็มีครบความเก๋าประสบการณ์ก็ดีเยี่ยม อาจจะติดตรงที่ความสดความแรงเนี่ยอาจจะไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนสมัยสาวๆกว่านี้ครับแรงก็มีตกให้เห็นในหลายๆไฟเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็จะใช้ลูกประสบการณ์เข้ามาช่วยนะครับ และในสองไฟล่าสุดที่แพ้นี่ผมมองว่าออกอาวุธค่อนข้างน้อยไปหน่อย จะเน้นไปที่ดักออกหมัดเนี่ยเยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าออกอาวุธได้ต่อเนื่องกว่านี้เนี่ยก็น่าจะดูดีกว่าที่ผ่านมาสองไฟนะฮะ ก็นั่นแหละครับอยู่ที่สภาพร่างกายความสดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ต้องมารอชมไฟนี้แหละครับว่าน้องฟ้าใสจะสามารถกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่า หรือจะแพ้ติดต่อกันเป็นไฟที่สามรอชมกันครับ คู่นี้ครับกาเบเร่โมรามกับน้องฟ้าใสกาเบเร่โมรามเนี่ยจะได้ความสดนะฮะรูปร่างก็สูงยาวกว่าเกือบสิบเซนเลยอาวุธเนี่ยก็ออกได้น่ากลัวนะครับมีทุกลูกเหมือนกันวงในก็ตีเข่าดีเหมือนกันส่วนน้องฟ้าใสเนี่ยก็อย่างที่พูดไปครับจะมีลูกเก๋าลูกประสบการณ์นะฮะดักออกหมัดดักฟันศอกเนี่ยก็ทำได้ดีเยี่ยมเลยแต่ความสดเนี่ยน่าจะเป็นรองพอสมควรและผมก็ไม่รู้ว่าถ้าน้องฟ้าใสโดนวงในตีเข่าอีกเนี่ยจะแก้ได้หรือเปล่าเพราะไฟล่าสุดที่แพ้กับฟรานซิสกาเวล่าเนี่ยก็โดนวงในไปไม่เป็นเหมือนกันนะฮะเจอนักชกที่รูปร่างสูงยาวกว่าเนี่ยแก้เข่าไม่ค่อยออกเหมือนกันเพราะฉะนั้นไฟนี้ครับถึงแม้ว่าจะชอบน้องฟ้าใสมากๆนะฮะแต่ว่าขอเลือกเชียร์ไปที่นักมวยที่มีความสดแรงดีออกอาวุธได้ต่อเนื่องอย่างกาเบเล่โมรามดีกว่านะฮะถึงแม้ว่าการต่อยบนเวทีอาวุธมวยต่างๆของคู่นี้เนี่ยก็พอฟัดพอเหวี่ยงกันนะแต่ว่าความสดนี่แหละมันเป็นตัวตัดสินให้ผมเลือกเชียร์ไปที่กาเบเล่โมรามและความยาวกว่านี่แหละตีเข่าดีซะด้วยเพราะฉะนั้นก็รอชมรอเชียร์ครับว่าคู่นี้ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ มากันที่คู่ต่อไปนะครับเป็นทางด้านบัวเขียวปอเปาอินพบกับแมมมอสสอสละชีพ ไปที่บัวเขียวก่อนเลยนะครับนักชกไทยวัยยี่สิบสี่ปีฟอร์มในรายการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็ดูดีเลยนะครับเจ็ดไฟชนะห้าแพ้สองและไฟล่าสุดเนี่ยแพ้ให้เด็ดดวงเล็กนะครับแพ้คะแนนไม่เอกฉันท์นะสไตล์การต่อยเนี่ยก็เหมือนบัวขาวนั่นแหละฮะแทบจะถอดแบบกันมาเลยก็คือมีลูกบู๊ดุดันเดินต่อยเดินเตะอาวุธหนักแรงวงในวงนอกเนี่ยได้หมดนะครับร่างกายเนี่ยก็ถือว่ามีความอึดถึกทนโดนอาวุธหนักเนี่ยก็ทนได้ดีเลยนะครับก่อนที่จะแพ้ไฟล่าสุดเนี่ยเขาชนะมาสี่ไฟติดต่อกันเลยไม่ธรรมดาเลยจริงๆและไฟล่าสุดที่แพ้เนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าออกอาวุธน้อยไปหน่อยนะครับและผมมองว่าบัวเขียวเป็นคนที่ออกอาวุธได้ไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าที่ควรนะมีลูกหนักมีลูกแข็งแรงแต่ว่าเวลาออกเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นชุดเท่าไหร่จะเป็นจังหวะดักออก หนึ่ง สอง แล้วหยุดอะไรทำนองนี้ครับถ้าออกต่อเนื่องกว่านี้นะเร่งแรงกว่านี้เนี่ยน่ากลัวเลยและสไตล์การต่อยของเขามันก็เลยทำให้เขาส่วนใหญ่ชนะคะแนนนั่นแหละฮะมีชนะน็อกเอาท์เพียงไฟต์เดียวเท่านั้นนะขอติแค่ความต่อเนื่องในการออกอาวุธอย่างเดียวก็พอนะครับเพราะว่าโดยรวมนี่ดูดีมากๆทั้งน้ำหนักของอาวุธและความอึดถึกทนของร่างกายเนี่ยถือว่าดูดีเลยเพราะฉะนั้นก็มารอดูกันครับว่าไฟต์นี้บัวเขียวจะสามารถกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่านะครับ ข้ามฝั่งไปทางด้านแมมมอสสอสละชีพ ดาวรุ่งไทยวัย สิบเก้า ปีนะฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในนักชกที่แรงขึ้นมาเลยนะครับผม สี่ไฟต์เนี่ยแพ้เพียงไฟต์เดียวนะครับผมชนะมา สาม เลย การออกอาวุธเนี่ยหนักแรงเช่นเดียวกัน หมัดฮุกซ้ายฮุกขวาเนี่ยออกได้หนักแรงจริงๆนะฮะ ถึงแม้ว่าพื้นเพของเขาก่อนจะมาต่อย ONE เนี่ยจะเป็นมวยเข่านะครับ แต่พอมาปรับสไตล์ในรายการ ONE เนี่ยก็ดูดีเลย รอจังหวะสาดแข้งต่อยหมัดเนี่ยทำได้ดีมากๆ วงในก็ยังคงเหนียวหนึบเหมือนเดิม ยังคงแข็งแรงเหมือนเดิมนะฮะ ถึงแม้ว่าไฟต์ล่าสุดจะชนะคะแนนเอกฉันท์มาและฟอร์มอาจจะน่าจะเป็นฟอร์มที่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ ตั้งแต่ต่อยมาในรายการเนี่ยเพราะว่าหมดเร็วไปหน่อยนะครับ เจอเอมุยนักชกกะเหรี่ยงเมียนมารู้สึกว่าจะโดนท้องไปด้วยนี่มีอาการเลยนะ หลังจากนั้นแรงก็ตกเลยดีที่ได้นับตุนไว้นะครับ เพราะฉะนั้นระบบการฟิตซ้อมต้องดีกว่าไฟต์ที่แล้วมากๆนะฮะ ถ้าระบบการฟิตซ้อมยังเป็นเหมือนไฟต์เดิมเนี่ย อันนี้ก็น่าเป็นห่วงเหมือนกัน แต่ว่าโดยรวมแล้วผมชื่นชอบมากๆ เด็กคนนี้มีความนิ่งเกินวัย มีความหนักแรงเกินวัย เพราะฉะนั้นก็รอชมกันครับว่าไฟต์นี้จะทำได้ดีกว่าไฟต์ล่าสุดหรือเปล่านะฮะ และคู่นี้ครับบัวเขียวกับแมมมอส ถ้าเอาความชอบณปัจจุบันเลยเนี่ยผมน่าจะชอบแมมมอสมากกว่าด้วยความที่ปรับตัวได้เก่งครับ ปรับสไตล์การออกอาวุธได้ดีมากๆอย่างที่พูดไป ลูกหนักลูกชัดเจนเนี่ยมีให้เห็นแน่นอน แต่ว่าคู่นี้ครับสไตล์มวยมันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ รอสวนออกอาวุธหนักๆเหมือนกันทั้งคู่เลย อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยที่บัวเขียวเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายเดินเข้าหานะครับ แมมมอสเนี่ยน่าจะตั้งรับ รอดักหมัด รอสาดแข้ง ความหนักแรงเนี่ยผมก็เดาไม่ได้เหมือนกันว่าใครจะหนักแรงกว่านะคู่นี้ แมมมอสอาจจะมีความสดแรงขึ้นมาแต่บัวเขียวก็จะมีประสบการณ์ที่มากกว่า และสภาพร่างกายเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอกครับ วัย สิบเก้า กับวัย ยี่สิบสี่ เนี่ยยังสดยังแรงกันทั้งคู่ และท้ายสุดครับ ขอเลือกเชียร์ไปที่บัวเขียวปอเปาอินดีกว่านะฮะ ถึงแม้ว่าผมจะชอบแมมมอสแค่ไหนแต่ไม่รู้เหมือนกันครับ ผมคิดว่าบัวเขียวน่าจะเดินบทเอาได้นะฮะ ใช้ความใหญ่กว่าเนี่ยเดินบี้เดินบทเข้าไป ออกอาวุธให้ต่อเนื่องกว่าไฟท์ที่แล้ว ผมว่าสู้ได้แน่นอน แล้วแมมมอสอย่างที่พูดไปครับ ในไฟท์ล่าสุดเนี่ยโดนลำตัวจากนักชกกะเหรี่ยงเมียนมาเนี่ยมีอาการให้เห็นเหมือนกันต้องกอดเอาตัวรอดเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วมารอชมกันว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ มากันที่คู่ต่อไปนะครับ เป็นทางด้านพันลิตลูกเจ้าแม่สายวารีพบกับกฤษณะดาวเด่นมวยไทย ไปกันที่พันลิตก่อนเลยนะครับผมนักชกไทยวัย ยี่สิบแปด ปี ฟอร์มช่วงหลังๆเนี่ยก็ไปทางแพ้ซะส่วนใหญ่นะครับ และแพ้ทีไรเนี่ยก็ถึงน็อกเอาท์ตลอดเลยนะฮะ จุดเด่นจุดขายพันลิตเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ ก็คือหมัดนี่แหละได้ลุ้นแน่นอนนะครับ ดักหมัดเนี่ยต่อยได้หนักแรงต่อยได้แม่นดีมากๆเลย สาดแข้งก็สาดได้แรงอาวุธก็ครบเครื่องนั่นแหละ แต่เท่าที่มองมาในหลายไฟท์เนี่ยระบบการป้องกันตัวของพันลิตเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นจุดอ่อนหนึ่งเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นว่ายกการ์ดขึ้นตลอดเนี่ยแต่โดนอาวุธคู่ต่อสู้ง่ายเหมือนกันนะ อันนี้ผมก็งงเหมือนกัน และพันลิตรเนี่ยน้ำอดน้ำทนเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่เป็นคนที่อึดถึกทนอะไรขนาดนั้นเพราะโดนอาวุธคู่ต่อสู้แต่ละทีเนี่ยก็ถึงนับถึงน็อกเลยนะและเช่นเดียวกันครับอาวุธของเขาก็ลุ้นนับลุ้นน็อกคู่ต่อสู้ได้เหมือนกันคือถ้าเป็นคนที่สภาพร่างกายอึดถึกทนกว่านี้เนี่ยผมมองว่าจะเป็นอีกหนึ่งนักชกที่อนาคตไกลเลยนะติดแค่ตรงนี้แหละติดแค่ตรงโดนอาวุธคู่ต่อสู้แล้วร่วงไปเลยนี่แหละแต่ว่าสไตล์การต่อยการออกอาวุธเนี่ยได้ลุ้นอยู่แล้วครับอย่างไฟต์ล่าสุดเนี่ยต่อยกับแอนต้าคาเซมถึงแม้ว่าจะแพ้น็อกมาแต่โดยรวมเนี่ยทำได้ดีมากสาดแข้งต่อยหมัดตามดักหมัดดักหมัดฮุกตัดลำตัวอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยทำได้ดีมากๆแต่ก็นั่นแหละครับผมถ้าดีมันก็ต้องดีให้สุดพอเริ่มได้ใจสักหน่อยไปกล้าบ้าบินแลกหมัดกับต่างชาติก็โดนเขาสวนมาเลยเพราะระบบการป้องกันตัวตัวเองก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นและร่างกายก็ไม่ได้อึดถึกทนอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็รอชมไฟต์นี้ครับว่าพันลิตรเนี่ยจะสามารถกลับมาคว้าชัยได้หรือเปล่านะครับ ข้ามฝั่งมาทางด้านกฤษณะดาวเด่นมวยไทยนักชกไทยวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับเป็นอีกหนึ่งนักชกที่อยู่ดีๆผมก็ชอบขึ้นมาเลยนะฮะสไตล์การต่อยเอ่ยอาวุธเอ่ยมีทุกลูกโดยเฉพาะลูกเข่าเนี่ยโอ้โหเสียบเข่าได้เจ็บเสียบเข่าได้เหนียวมากๆอย่างไฟล่าสุดที่ชนะคะแนนเอกฉันท์คมอาวุธมาเนี่ยล็อกคอตีเข่าเอาซะคมอาวุธเนี่ยแก้ไม่ออกเลยนะครับแพ้เข่าเนี่ยแพ้ขาดเลยจังหวะฝีมือการออกอาวุธเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะครับกฤษณะยืนมวยนิ่งๆรอสาดแข้งรอต่อยหมัดดักฟันศอกอย่างเงี้ยทำได้ดีมากเลยและที่สำคัญเนี่ยสภาพร่างกายเนี่ยอึดถึกทนนะครับในไฟล่าสุดกับคมอาวุธเนี่ยโดนหมัดคมอาวุธไปไม่ใช่น้อยนะหนักๆทั้งนั้นเลยแต่ว่าไม่เป็นอะไรนะฮะเรียกได้ว่าอนาคตดูดีเลยนะครับกฤษณะดาวเด่นมวยไทยและจุดขายของเขาอย่างเขาเนี่ยได้ลุ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรให้ติมากมายเพียงใดเลยครับกฤษณะเพราะโดยรวมเนี่ยก็ดูดีมากๆอยู่แล้วถ้าไม่โดนหมัดโป้งป้างแล้วหลับไปเลยเนี่ยก็ผมว่าแพ้ยากครับเพราะฉะนั้นรอชมรอเชียร์ครับว่ากฤษณะดาวเด่นมวยไทยไฟนี้ จะแรงต่อเนื่องหรือเปล่านะฮะ และคู่นี้ครับพันลิตรกับกฤษณะถ้าอาวุธแบบโป้งเดียวปิดบัญชีได้ลุ้นนับน็อกเนี่ยพันลิตรอาจจะดูดีกว่านะครับเพราะจุดขายเขาคือต่อยได้แม่นต่อยได้หนักแต่ว่าเขาก็ร่วงง่ายเหมือนกันเวลาโดนอาวุธคู่ต่อสู้ส่วนกฤษณะเนี่ยก็จะเป็นจังหวะฝีมือและวงในเหนียวแน่นนั่นแหละและมีสภาพร่างกายที่อึดถึกทนพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นไฟนี้ครับขอเลือกเชียร์ไปที่มวยอึดถึกทนและเข่าเหนียวอย่างกฤษณะดาวเด่นมวยไทยดีกว่านะฮะรูปร่างลอยกว่าเล็กน้อย สองถึงสาม เซนเนี่ยถ้าเข้าวงในได้เมื่อไหร่เนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับและจริงๆแล้วอาวุธเขาก็ไม่ได้มีดีแค่เข่านะอย่างที่พูดไปมีครบทุกลูกเลยหนักแรงทุกลูกเหมือนกัน จุดหลักๆที่ทำให้เลือกเชียร์ก็น่าจะเป็นความอึดถึกทนนั่นแหละครับผมการทนทานต่ออาวุธเนี่ยกฤษณะค่อนข้างดูดีกว่าพอสมควรเลยแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับไอคนที่เราคิดว่าอึดถึกทนอาจจะมาโดนน็อกไฟนี้ก็เป็นได้นะเพราะว่าอาวุธของพันลิตรเนี่ยก็ได้ลุ้นจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับผมต้องมารอชมรอเชียร์ครับว่าไฟนี้ ผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะ มากันที่คู่เอกประจำรายการนะครับเป็นทางด้านสุริยันเล็กพอเย็นยิ่งพบกับเดโชปอบริรักษ์ เป็นการรีแมตช์กันนะครับในไฟต์แรกนี่ก็ใส่กันสุดมันเลยนะแต่ว่าเป็นทางด้านสุริยันเล็กเนี่ยชนะคะแนนเอกฉันท์ไปนะครับเรียกได้สองนับถึงแม้ว่าเดโชจะมาได้นับคืนเนี่ยแต่ก็ไม่ทันจริงๆนะฮะสไตล์การต่อยนี่ก็แตกต่างกันชัดเจนครับสุริยันเล็กเนี่ยก็ไม่ต้องอะไรมากมายครับขอแค่ต่อยโดนได้นับได้น็อกแน่นอนส่วนเดโชเนี่ยก็หลากหลายครับอาวุธครบเครื่องหมัดเท้าเข่าศอกออกได้ทุกลูกนะฮะที่สำคัญผมมองว่ามีความอึดถึกทนพอสมควรนะที่ไม่แพ้น็อกสุริยันเล็กเนี่ยก็ถือว่าร่างกายดีใช้ได้เลยนะฮะย้อนกลับไปในไฟต์แรกเนี่ยผมมองว่าเดโชเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเปิดเกมมายกหนึ่งยกสองเนี่ยต่อยในเกมตัวเองที่วางแผนมานะครับมีความรัดกุมออกอาวุธไปเรื่อยดักออกหมัดดักศอกดักเตะแบบเนี้ยคือทำได้ดีมากๆเลยส่วนสุริยันเล็กเนี่ยก็เป็นประเภทที่ เน้นชัวร์แหละครับผมหาจังหวะชัวร์ๆออกอาวุธแทบจะไม่ค่อยออกอาวุธเลยนะครับในช่วงยกหนึ่งยกสองเหมือนเก็บแรงไว้ใส่ยกสุดท้ายอะไรทำนองนั้นแหละและการโดนเตะขาเนี่ยก็ยังมีอาการให้เห็นเหมือนกันนะครับหลายคนอาจจะมองว่าขุดบ่อล่อปลาหรือเปล่าอะไรทำนองนี้แต่ผมมองว่าโดนอ่ะเจ็บเจ็บจริงแหละแต่อาจจะไม่ใช่เจ็บจนยางแตกไปเลยอะไรทำนองนั้นนะครับหลักๆเนี่ยผมมองว่าสุริยันเล็กชอบเก็บแรงไว้ใส่เฮือกสุดท้ายอะไรทำนองนั้นพอหมัดเขาเนี่ยขอแค่โดนนะครับโดนเป็นรู้เรื่องเลยในไฟนั้นรูปเกมเดโชก็ถือว่าทำได้ดีแหละครับแต่พอไปหลุดสมาธิแป๊บเดียวเท่านั้นแหละโดนหมัดสุริยันเล็กไปนับแรกหลังจากนั้นเนี่ยสมาธิก็หลุดยาวเลยนะฮะเพราะว่ามันโดนนับไปในยกสุดท้ายมันก็ต้องแลกคืนเอานับคืนอะไรทำนองนี้และพอไปแลกอาวุธแลกหมัดกันแบบนี้มันก็ยิ่งเข้าทางคนหมัดหนักอย่างสุริยันเล็กนะฮะก็ไปโดนนับไปอีกหนึ่งนับก็เรียบร้อยเลยแทบจะตามไม่ทันแล้วนะครับไม่โดนน็อกเนี่ยก็ถือว่าร่างกายสุดยอดแล้วแหละก็เรียกได้ว่าเป็นเกมที่สุดเดือดสุดมันเลยแล้วกันนะฮะไฟนี้หลายคนอาจจะมองว่าสุริยันเล็กน่าจะกดถึงน็อกเลยอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าผมยังคงชอบเดโชนะไม่รู้ทำไมนะครับไฟแรกที่เจอกันเนี่ยถึงแม้ว่าเดโชจะเป็นน้องใหม่ขึ้นมาชื่อเสียงเรียงนามกระดูกกระเดี่ยวความหนักแรงสุริยันเล็กอาจจะดีกว่าแต่ผมก็ชอบเดโชนะในไฟแรกด้วยสไตล์การต่อยแหละมั้งผมก็เลยชอบและไฟนี้ผมก็ยังคงเลือกเชียร์ไปที่เดโชเหมือนเดิมนะครับรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเพราะว่าสไตล์การต่อยผมชื่นชอบมากๆขอแค่อยู่ในเกมตัวเองครับอยู่ในแผนตัวเองเหมือนไฟแรกนั่นแหละเหมือนยกหนึ่งยกสองอ่ะที่ทำได้ดีมากๆเลยไม่ต้องไปแลกอาวุธมีความรัดกุมให้สูงกว่าเดิมรอดักอาวุธหนักๆแม่นๆซึ่งสุริยันเล็กก็ไม่ใช่คนที่อึดถึกทนอะไรขนาดนั้นนะครับโดนอาวุธก็ร่วงได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าหัวจิตหัวใจเขาเนี่ยสู้เกินร้อยจริงๆนี่แหละคือความน่ากลัวนอกจากอาวุธหนักคือหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นเดโชไฟนี้ก็ต้องรัดกุมยิ่งกว่าเดิมและไม่หลุดสมาธิห้ามหลุดเด็ดขาดนะฮะถ้าหลุดเมื่อไหร่ก็ อาจถึงหลับเลยก็เป็นได้นะไฟนี้สุริยันเล็กอาจจะจัดให้หายคาใจไปเลยอย่างนั้นก็เป็นได้นะครับแต่ก็นั่นแหละครับผมไฟนี้ยังคงชอบเดโชเหมือนเดิมถ้าเอาประสบการณ์ในไฟแรกเนี่ยมาปรับปรุงให้ได้ดีกว่าเดิมเนี่ยมีรูชนะแน่นอนนะครับก็อยู่ที่ว่าประสบการณ์ไฟแรกจะสอนอะไรให้เดโชได้มากมายเพียงใดนะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้รอชมรอเชียร์ครับว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไรสุริยันเล็กจะกดหลับไปเลยหรือเดโชจะสามารถล้างแค้นคว้าชัยไปได้ในไฟนี้ รอชมรอเชียร์ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ONE ลุมพินีหนึ่งสามหนึ่งมาช้าแต่มานะจ๊ะพอใครหลายคนก็อาจจะมองเหมือนกันว่าอาจจะงดนะฮะแต่ว่าท้ายสุดก็ไม่ได้งดนะและคู่มวยที่ผมชื่นชอบก็ตามนี้แหละครับผมเพื่อนๆที่พี่ชอบใครเชียร์ใครคอมเมนต์บอกกันได้นะครับถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สำหรับผมน่าดูเลยนะโดยเฉพาะคู่เอกนี่แหละมันจะเป็นคู่ที่สุดเดือดสุดมันอีกแน่นอนนะครับและไม่ว่าผลการแข่งขันมันจะออกมาเป็นอย่างไรมันก็เป็นแค่เกมกีฬานะฮะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma